สวัสดีครับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่2และผู้ปกครองทุกท่านนะครับ วันนี้วิชาสุขศึกษาโดยครูพรชัย มั่งประสิทธิ์ นะครับ ก็ดำเนินมาถึงหน่วยการรู้ที่5แล้ว ความสมดุลระหว่างสุขภาพกายและสุขภาพจิต สำหรับวันนี้ จะนำเสนอในเรื่อง ความหมายและความสัมพันธ์ ของสุขภาพกาย และสุขภาพจิต นักเรียนครับ ในชีวิตคนคนหนึ่งเนี่ย จะมีทั้งร่างกายและจิตใจ ร่างกายก็คือสุขภาพกาย มนุษย์ใดๆไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ เป็นลาภอันประเสริฐ ส่วนสภาพจิตใจเนี่ย คิดดีทำดีใฝ่ดี ไม่ทุจริต สุจริตไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ ก็จะทำให้ จิตใจดีงามซึ่งส่งผลกระทบไปเรื่องของบุคลิก ที่บุคคลอื่นได้มองเห็น นะครับอย่างมีคุณค่า ฉะนั้นร่างกายและจิตใจเนี่ย และอารมณ์มีความสัมพันธ์กันอย่างลึกซึ้งครับนักเรียน เพราะอะไรครับ สิ่งที่อยู่รอบตัวเรา มันมีผลกระทบ ทำให้เราเกิดมีภาวะอารมณ์ นะครับ การรักษาสุขภาพเป็นพื้นฐาน สำคัญของการมีสุขภาพจิตดี อีกทั้งยังรู้จักวิธีการจัดการกับอารมณ์และความเครียด ได้อย่างเหมาะสมจะทำให้บุคคลนั้นดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุข และทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพอันนี้เข้าใจความหมายชัดเจนนะครับ วันนี้เช่นกัน ครูก็คิด ที่จะ นำคลิป และความรู้ที่ได้เนี่ย นำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ให้เกิดมีความสุข นะครับปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ซึ่งผ่านการจัดการกับอารมณ์กับความเครียด พร้อมรับชมครับ
ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่การเรียนการสอนรายวิชาจิตวิทยากับชีวิตประจำวัน ผมอาจารย์ณัฐวัฒน์ล่องทอง ผู้สอนรายวิชานี้ และทีมคณาจารย์อีก2ท่านคืออาจารย์แสงเดือนยอดอัญมณีวงศ์และอาจารย์นันทกาฟูศรีกุล เราทั้ง3คนจะทำให้ท่านได้เรียนรู้และก็เข้าใจตนเองและผู้อื่นด้วยความรู้ทางจิตวิทยา ทุกท่านพร้อมกันหรือยังครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ หลังจากที่เราได้ทำแบบประเมินสุขภาวะไปแล้วได้ผลออกมาเป็นอย่างไรบ้าง เรามีการดูแลสุขภาพกายและสุขภาพจิตของเราดีมากน้อยแค่ไหน ตอนนี้ทุกคนคงมีคำตอบกันอยู่ในใจแล้วใช่ไหมคะ การดูแลสุขภาพกายและสุขภาพจิตเป็นอย่างดีนั้น เราเรียกว่าสุขภาวะ ซึ่งเป็นสภาวะที่ร่างกายมีความสมบูรณ์แข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ สภาวะจิตใจสดชื่น แจ่มใส อารมณ์มั่นคง ปราศจากความขัดแย้งหรือความสับสนภายในจิตใจ ปัจจุบันนั้นผู้คนหันมาสนใจที่จะดูแลสุขภาพกายและสุขภาพจิตของตัวเองมากยิ่งขึ้น เพราะการที่เรามีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดีนั้น จะทำให้เราสามารถปฏิบัติหน้าที่ประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นการเรียน การทำงาน ซึ่งสามารถทำให้สิ่งต่างๆเหล่านี้เราทำกิจกรรมเป็นไปได้ด้วยดี มีประสิทธิภาพ เราจะมีความสุขในการใช้ชีวิต แต่ถ้าในทางตรงกันข้าม ถ้าสุขภาพกายและสุขภาพจิตของเราผิดปกติหรือไม่สมบูรณ์ ก็จะเป็นอุปสรรคต่อการดำเนินชีวิตในด้านต่างๆ และทำให้ส่งผลให้การทำกิจกรรมต่างๆของเราไม่มีประสิทธิภาพ ในบทนี้เราจึงจะพูดถึงประโยชน์ รวมไปถึงวิธีการดูแลสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ถูกต้อง และโรคที่เกี่ยวกับสุขภาพจิตที่น่าสนใจค่ะ ในช่วงแรกนี้เราจะมาพูดถึงประโยชน์ของการพัฒนาวิถีชีวิตแห่งสุขภาวะกันนะคะ ประโยชน์อันดับแรกเลยคือ ประสิทธิภาพการทำงานของระบบไหลเวียนเลือดดีขึ้น 2. กล้ามเนื้อเราจะมีความยืดหยุ่นสูงและแข็งแรง สามารถลดอัตราความเสี่ยงต่อการบาดเจ็บต่างๆได้ดีค่ะ 3. เราสามารถพัฒนาคุณภาพทางใจที่สำคัญ 3 ประการคือ ความสามารถในการควบคุมตนเอง การรับรู้ความสามารถของตนเอง และการเห็นคุณค่าในตนเองค่ะ นอกจากนี้ เรายังสามารถจัดการและควบคุมความเครียดได้ดีขึ้น มีทัศนคติที่เกี่ยวกับโลกและชีวิตที่ดี ทำให้เราเกิดการพัฒนาสัมพันธภาพและอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับประโยชน์ข้อสุดท้ายสำคัญที่สุดคือ การลดการเสียชีวิตหรือความเจ็บป่วยที่มีสาเหตุมาจากการติดเชื้อหรือโรคเรื้อรัง จริงๆ แล้วแต่ละคนคงจะมีวิธีการปฏิบัติเพื่อให้ตนเองมีสุขภาวะที่ดีแตกต่างกันออกไปตามวิถีของตัวเองใช่ไหมคะ วันนี้เราจะมีหลักปฏิบัติเพื่อการมีสุขภาวะมาแนะนำ เพื่อให้ทุกท่านสามารถนำไปปรับใช้ให้เหมาะสมกับตัวเองค่ะ หลักปฏิบัติที่ว่านี้คือหัวใจของการมีสุขภาวะ หรือ REST นั่นเอง R เท่ากับ rest พักผ่อน E เท่ากับ exercise การออกกำลังกาย D เท่ากับ diet อาหาร S เท่ากับ spirituality จิตวิญญาณ เรามาดูความหมายของแต่ละตัวกันค่ะ Rest พักผ่อน และการพักผ่อนนอนหลับ การพักผ่อนและการนอนหลับนั้นเป็นพื้นฐานของการมีสุขภาพที่ดี ขณะที่เรานอนนั้นร่างกายจะซ่อมแซมและฟื้นฟูส่วนต่างๆให้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้การนอนยังบ่งบอกถึงภาวะความเครียด เช่น เมื่อเรามีความวิตกกังวล เราก็อาจจะนอนไม่หลับ หากนอนไม่หลับติดต่อกันเป็นระยะเวลานานก็อาจจะส่งผลต่อสุขภาพ เนื่องจากนอนไม่เพียงพอ ตอนนี้ทุกท่านลองสำรวจตัวเองกันหน่อยนะคะ ว่าเรานอนเพียงพอกันหรือเปล่าเอ่ย แล้วโดยปกติทั่วไปเราควรจะนอนหลับให้ได้วันละกี่ชั่วโมงกันคะ ใครสามารถตอบได้บ้างเอ่ย ใช่แล้วล่ะค่ะ ปกติแล้วเราควรนอนหลับประมาณ 6-9 ชั่วโมง ขึ้นอยู่กับธรรมชาติของแต่ละคน การนอนไม่เพียงพอนั้นจะส่งผลให้อารมณ์ไม่ปลอดโปร่ง ทำให้ไม่มีสมาธิ หลงลืม และก่อให้เกิดความเครียด ขณะเดียวกัน ถ้าเรานอนมากเกินไป 9-10 ชั่วโมงต่อวัน อาจส่งผลต่ออัตราการทำงานของระบบเผาผลาญในร่างกายช้าลง ทำให้รู้สึกเฉื่อยชา ไม่กระฉับกระเฉง เห็นไหมคะว่าการพักผ่อนและการนอนมีความสำคัญมากแค่ไหน แต่สำหรับใครที่มีปัญหานอนไม่หลับหรือนอนหลับยาก สามารถเข้าไปอ่านเทคนิคเพื่อการนอนหลับอย่างมีประสิทธิภาพได้ในใบความรู้ค่ะ ตัวต่อมา exercise หรือการออกกำลังกาย การออกกำลังกายนั้นทุกท่านรู้ดีอยู่แล้วว่ามีประโยชน์ต่อทั้งร่างกายและจิตใจของเราอย่างมากมาย แต่ก็มีคนจำนวนไม่น้อยที่ไม่ยอมออกกำลังกายเพียงเพราะว่าไม่มีเวลาหรือขี้เกียจ จริงๆ แล้วการออกกำลังกายนั้นสามารถทำได้ทุกเพศทุกวัย ทุกที่และทุกเวลา กระทรวงสาธารณสุขได้ออกมารณรงค์ให้ประชาชนหันมาใส่ใจสุขภาพโดยการออกกำลังกายมากขึ้น เพราะการออกกำลังกายนั้นช่วยป้องกันโรคภัยต่างๆ เช่น โรคความดันโลหิต ลดความเสี่ยงจากการเจ็บไข้ได้ป่วย เพิ่มความแข็งแรงและความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อ ช่วยระบบการทำงานของสมอง ระบบการหายใจให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังส่งผลโดยตรงต่อสภาวะอารมณ์ของเราอีกด้วยค่ะ การออกกำลังกายช่วยทำให้เราอารมณ์ดีขึ้น ลดความเครียดความวิตกกังวล จิตใจแจ่มใสเบิกบาน เพราะฉะนั้นเราควรจะมีการวางแผนการออกกำลังกายอย่างเหมาะสม ไม่มากหรือน้อยจนเกินไป เลือกวิธีออกกำลังกายที่เราชอบ อาจจะเป็นโยคะ วิ่ง เต้นซุมบ้า เล่นเวทเทรนนิ่ง เป็นต้น และเราควรพยายามให้กำลังใจตนเองเมื่อทำได้ตามแผน ค่อยเป็นค่อยไป แค่นี้เราก็จะมีความสุขในการออกกำลังกายแล้วค่ะ ตัวต่อมาคือ diet หรืออาหาร อาหารถือว่าเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญอย่างยิ่ง ที่มีอิทธิพลระยะยาวต่อสุขภาพของเรามากที่สุด เพราะฉะนั้นการเลือกทานอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย จึงถือว่าเป็นสิ่งที่จะทำให้เรามีร่างกายที่แข็งแรง มีพลังงานเพียงพอสำหรับใช้ในการทำงานหรือกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวัน การเลือกรับประทานอาหาร นอกจากจะคำนึงถึงคุณค่าทางอาหารและปริมาณอาหารแล้ว ยังต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของอาหารที่เรารับประทานเข้าไป เพราะอาหารที่ไม่สะอาด อาจจะมีการปนเปื้อนของสารเคมี ก่อให้เกิดโรคต่างๆมากมายตามมา นอกจากนี้ เราควรที่จะรับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ แต่ละหมู่ให้มีความหลากหลาย เพื่อให้ได้สารอาหารที่ร่างกายต้องการอย่างครบถ้วน และหมั่นดูแลน้ำหนักตัวของตัวเอง เพื่อให้มีน้ำหนักอยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน ไม่อ้วนไปหรือผอมไป ที่สำคัญคือ พยายามสร้างสุขนิสัยที่ดีในการกินให้กับตนเองอยู่เสมอ เราจะได้มีร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงอยู่เสมอค่ะ สำหรับตัวสุดท้ายคือ spirituality หรือจิตวิญญาณ ความหมายของจิตวิญญาณในที่นี้คือ ความใส่ใจและความห่วงใยจิตใจของมนุษยชาติ หรืออาจกล่าวได้ว่า เป็นการที่เรามีความรัก ความเมตตา ความอดทน การให้อภัย ความรู้สึกรับผิดชอบต่อการกระทำของตนเอง ทั้งนี้การบำรุงหล่อเลี้ยงจิตวิญญาณของเรานั้นจึงเป็นสิ่งสำคัญและจำเป็นไม่น้อยไปกว่าการบำรุงหล่อเลี้ยงร่างกาย เพราะมันจะทำให้เราสามารถมีพลังใจในการดำเนินชีวิตต่อไปค่ะ
ครับ ก็เป็นคลิปที่ มีประโยชน์เนื้อหาสาระครบ เมื่อนักเรียนได้ฟังจากคลิปแล้วได้ชมจากคลิปแล้วเนี่ย ในคลิปก็จะมีการสอนให้รู้และเข้าใจความหมายความสำคัญของสุขภาพกายสุขภาพจิต และรวมไปถึงเห็นคุณค่าความสำคัญของการมีสุขภาพกายสุขภาพจิตที่ดี นะครับ นั้นก็จะเห็นว่า หลักการปฏิบัติเนี่ย ในการดำเนินชีวิตเนี่ย ดูแล้ว ไม่มีสิ่งอะไรยากเลยครับมันจะอยู่ใกล้ๆรอบตัวเรา นะครับ ก็จะมีของเรื่องสุขภาพกายก็จะเป็นของเรื่อง อาหารให้ครบหลัก5หมู่ ออกกำลังกาย ตามความเหมาะสมเพศอายุหรือ กีฬาที่ชื่นชอบ แล้วก็3มีการพักผ่อน อย่างเพียงพอ 6-9 ชั่วโมงต่อวันรวมไปถึง จิตวิญญาณจิตวิญญาณก็คือการใส่ใจและห่วงใยการดูแลตนเองนั่นนะครับ และส่วนไปถึงสุขภาพจิตเนี่ย นะครับก็ รู้จักวิธีการจัดการกับความเครียดได้ดีในการเจอปัญหาในแต่อุปสรรคในแต่ละวัน นะครับนำไปสร้างแรงจูงใจและให้ฟันฝ่าอุปสรรค ไปสู่ความสำเร็จ หรือมีความคาดหวังที่ตั้งเอาไว้นะครับ มีความอดทนต่อความเครียดและสามารถจัดการความเครียดได้ดี นะครับวันนี้คิดว่าคลิปเนี่ยมี เนื้อหาสาระ และก็มีความรู้ ฉะนั้นเมื่อนักเรียนได้ชมคลิปแล้วนำความรู้ที่ได้ทำลงในใบงานด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ ขอให้นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่2และ ผู้ปกครองทุกท่านปลอดภัยจากโควิดนะครับสวัสดีครับ